ค่ะสำหรับข้อที่หก ข้อนี้ก็เป็นเรื่องรูปสามเหลี่ยม กำหนดสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่มี เอ บี ซี เนี่ยเป็นมุมฉาก เอ บี ยาวกว่า บี ซี เจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ เอ ซี อ่ะยาวกว่า เอ บี หนึ่ง เซนติเมตร จงหาความยาวของ เอ บี บี ซี แล้วก็ เอ ซี ตามลำดับ ก็อย่างที่บอกค่ะ โจทย์แบบนี้วาดรูปเลย ข้อนี้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีมุมฉากด้วยก็แปลว่า เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นเราจะวาดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาหนึ่งรูปเลย สามเหลี่ยมมุมฉากอันเนี้ย มีมุม B เนี่ย เอ บี ซี เนี่ยเป็นมุมฉากก็แปลว่า แบบนี้เลยค่ะ ซึ่ง พี่สมมติให้อันนี้เป็น A อันนี้เป็น C ละกัน A B C มีมุม A B C เป็นมุมฉาก ทีนี้เขาบอกว่าด้าน เอ บี เนี่ยยาวกว่า บี ซี อยู่เจ็ด ก็คืออันนี้ยาวกว่าอันนี้อยู่เจ็ด แล้วก็ด้าน เอ ซี ยาวกว่า เอ บี อีกหนึ่งเซน แล้วเขาให้หาความยาวด้านแต่ละด้าน เพราะฉะนั้นข้อนี้ เราก็สามารถสมมุติให้ด้านไหนด้านด้านใดด้านหนึ่งอะ เป็นตัวแปรขึ้นมาก็ได้ แล้วก็หาด้านที่เหลือ ก็ สำหรับข้อนี้พี่ขอเลือก สมมติด้าน เอ บี แล้วกันค่ะ ก็ขอให้ x เป็น ความยาว ด้าน เอ บี ความจริงนะเราไม่จำเป็นต้องให้ x เป็น เอ บี ก็ได้นะคะ น้องๆสามารถสมมุติให้ x เป็น บี ซี หรือว่า เอ ซี ก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าพี่ขอให้เป็น เอ บี ละกัน พี่ชอบ เอ บี อืม ถ้าสมมุติว่าให้ x เป็นความยาวด้าน เอ บี ก็คือด้านนี้เป็น x เขาบอกว่า เอ บี ยาวกว่า บี ซี อยู่เจ็ดเซน ก็แปลว่าด้านเนี้ย สั้นกว่าอันเนี้ยอยู่เจ็ด ถ้านี้ x อันนี้ก็ควรจะเป็น x ลบเจ็ดค่ะ ถูกไหมคะ เอ บี ยาวกว่า ก็แปลว่าเนี้ยต้องสั้นกว่า ก็เลยลบเจ็ด ต่อมา เอ ซี ยาวกว่า เอ บี อยู่หนึ่งเซน ด้านเนี้ย ยาวกว่าด้านนี้อยู่หนึ่งเซน ถ้านี้ x ด้านนี้ก็ควรจะเป็น x บวกหนึ่งค่ะ แล้วเขาให้เราหาความยาวด้านทั้งสามนี้ ถ้าน้องสังเกตดีๆ มองปั๊บก็จะรู้เลยว่าจะต้องใช้เรื่องอะไรเข้ามาช่วยในการตั้งสมการอันนี้ คำตอบก็คือใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสค่ะ ถามว่าทำไมถึงใช้พีทาโกรัสล่ะ คำตอบก็คือเป็นเพราะว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไงคะ แล้วเขาก็มีความยาวด้านมาให้ แม้ว่ามันจะติดตัวแปรอยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช้เรื่องพีทาโกรัสเข้ามาช่วยค่ะ เพราะฉะนั้น จาก ทฤษฎีบท พีทาโกรัส จะได้ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองหรือก็คือ x บวกหนึ่งยกกำลังสองเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกกับอีกด้านประกอบมุมฉากก็คือ x ลบเจ็ด ยกกำลังสองค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้สมการ กำลังสอง เพื่อที่จะเอาไปแก้สมการต่อไปได้แล้ว จากสมการนี้เราหาค่า x ได้แน่นอนค่ะ ถ้าหา x ได้ก็หาความยาวทุกด้านได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปหาค่า x กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องกระจายกำลังสองเข้าไปก่อน สำหรับอันนี้เนี่ยมันตรงกับหน้าบวกหลังยกกำลังสองถูกไหมคะ ซึ่งหน้าบวกหลังกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ ในขณะที่วงเล็บหลังเนี่ยมันเป็น x ลบเจ็ดมันก็จะตรงกับหน้าลบหลังยกกำลังสองนั่นเอง หรือก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ เพราะฉะนั้น x บวกหนึ่งยกกำลังสองเนี่ยถ้าไปกระจายแล้วก็แทนค่าในเนี้ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ x กำลังสองเหมือนเดิม ส่วน x ลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยถ้าไปแทนค่าในสูตรข้างล่างนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็น x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวก สี่สิบเก้าค่ะ ต่อมาพี่ขอย้าย ก้อนนี้ไปไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะคะ สำหรับฝั่งนี้เนี่ย x กำลังสองกับ x กำลังสองรวมกันได้กลายเป็น สอง x กำลังสอง อันนี้ก็เป็นลบ สิบสี่ x แล้วก็บวกด้วย สี่สิบเก้า ส่วนฝั่งนี้ถ้าย้ายมา x กำลังสองก็กลายเป็นลบ x กำลังสอง สอง x ก็กลายเป็นลบ สอง x บวกหนึ่งก็กลายเป็นลบหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นต่อมาก็มาคิดเลขกันต่อ ก็ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิม ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง สอง x กำลังสอง ลบ x กำลังสอง ก็เหลือแค่ x กำลังสอง ต่อมาพจน์ที่เป็น x ลบ สิบสี่ x ลบ สอง x ก็เป็นลบ สิบหก x ค่ะ แล้วก็สุดท้าย สี่สิบเก้า ลบ หนึ่ง ก็เหลือ สี่สิบแปด นั่นเอง ทีนี้ก็เลยได้ x กำลังสอง ลบ สิบหก x บวก สี่สิบแปด เท่ากับ ศูนย์ ออกมา เพราะฉะนั้นเราสามารถหาค่า a b c ได้แล้ว a ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง b มีค่าเท่ากับ ลบ สิบหก แล้วสุดท้าย c ก็คือ สี่สิบแปด ค่ะ ถ้าได้ a b c ออกมาแล้ว เรามาช่วยกันเช็คกันก่อนดีกว่า ขอว่าสมการนี้มีคำตอบไหม โดยเช็คจาก b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นั่นเอง b กำลังสองก็คือลบ สิบหก ยกกำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี a ก็คือ หนึ่ง c คือ สี่สิบแปด ค่ะ ลบ สิบหก ยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก สี่คูณหนึ่งเนี่ยได้ สี่ สี่คูณแปด สี่คูณสี่สิบแปดเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ค่ะขอโทษค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ทีนี้ สองร้อยห้าสิบหก ลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ ค่ะ ซึ่ง หกสิบสี่ ก็มากกว่าเท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มีคำตอบแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาช่วยกันหาคำตอบกันเลย โดยการแทนค่า x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ค่ะ ลบ b คือลบ สิบหก บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ย ได้แล้วว่าเป็น หกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็ส่วนด้วย สอง เอ a คือ หนึ่ง ก็เป็น สองคูณหนึ่ง นั่นเอง ลบลบเนี่ยเป็นบวก ก็เลยกลายเป็นบวก สิบหก ค่ะ ต่อมาก็บวกลบ รูท หกสิบสี่ ซึ่ง รูท หกสิบสี่ ก็คือ แปด ก็เลยเป็น สิบหก บวกลบ แปด แล้วก็ส่วน สอง เห็นบวกลบแบบนี้ก็แปลว่าคำตอบของเราเนี่ยมีสองค่าก็คือ สิบหกบวกแปดส่วนสอง กับ สิบหกลบแปดส่วนสอง สิบหกบวกแปดเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ส่วนสองก็เหลือ สิบสอง ค่ะ ส่วนอีกคำตอบหนึ่ง สิบหกลบแปดเนี่ยเหลือแปด แปดหารสองก็เหลือสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้คำตอบของ x ออกมาแล้วมีสองค่าก็คือ สิบสอง กับ สี่ นั่นเอง เย่ ซึ่ง x ก็คือความยาวด้าน เอ บี มีสองคำตอบอย่างที่บอกค่ะว่ามันมี สิบสอง กับ สี่ แต่ว่าช้าก่อนอย่าเพิ่งรีบตอบไป เรามาดูกันดีกว่าว่ายังมีอะไรที่หลอกเราอีกไหม ข้อนี้ถ้าสมมุติว่า เอ บี หรือก็คือ x ก็แหละค่ะ มีความยาวเท่ากับ สิบสอง มันจะทำให้ด้าน เอ ซี มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งก็คือ สิบสอง บวกหนึ่งก็คือ สิบสาม แล้วก็ด้าน บี ซี ซึ่งก็คือ x ลบเจ็ด เป็น สิบสอง ลบเจ็ด ก็คือ ห้า นั่นเอง มันจะทำให้ด้านทุกด้านเนี่ยออกมาใช้ได้หมดเลย แล้วก็เป็นคำตอบของเราด้วยว่า เอ บี เนี่ยเป็น สิบสอง เอ ซี เป็น สิบสาม แล้วก็ บี ซี เป็น ห้า แต่ถ้าสมมุติว่าน้องๆลองแทน x เป็น สี่ ดูนะคะ ถ้า x เป็น สี่ ก็แปลว่า เอ บี เนี่ยยาว สี่ ส่วน เอ ซี เนี่ยก็เป็น สี่ บวกหนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็เป็น ห้า ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร แต่มันจะมีปัญหาที่ด้าน บี ซี ค่ะ ถ้า x เป็น สี่ บี ซี ก็ต้องเป็น สี่ ลบเจ็ด สี่ ลบเจ็ด เป็น ลบสาม น้องๆเคยเห็นความยาวด้านติดลบไหมคะ ไม่มี ความยาวด้านมันติดลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ว่า x เท่ากับ สี่ เนี่ย เป็นไปไม่ได้ คำตอบพวกนี้ก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของเราก็เลยมีแค่นี้ค่ะ คำตอบเดียว หนึ่งชุด ชุดนี้เลย ได้ว่า เอ บี เนี่ยเป็น สิบสอง บี ซี เป็น ห้า แล้วก็ เอ ซี เป็น สิบสาม ค่ะ ค่ะ สำหรับข้อนี้ก็เป็นการประยุกต์เอาในเรื่องของพีทาโกรัสเข้ามาช่วย อย่างที่บอกว่าถ้าเห็นสี่เหลี่ยมมุมฉากปั๊บ จัดการพีทาโกรัสไปเลยค่ะ แล้วก็สำหรับข้อนี้เนี่ย ก็ต้องอย่าลืมว่าต่อให้ได้คำตอบออกมาสองค่า แม้ว่าจะเห็นว่ามันเป็นบวกเหมือนกันทั้งคู่อย่างเงี้ย แต่ว่าน้องก็ต้องลองแทนค่าแล้วก็คิดไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ ก่อนที่จะตอบว่าคำตอบมันคืออะไร บางข้ออาจจะตอบได้ทั้งสองตัวเลยก็ได้ แต่ว่าบางข้ออย่างข้อนี้เนี่ยก็ตอบได้แค่ตัวเดียวก็คือ สิบสอง ต้องระวังให้ดีนะคะ
ขอพักทานไอติมแป๊บนะคะ